เรื่องของพิธีกรรมความเชื่อ มักจะเป็นเรื่องที่หาเหตุผลอธิบายได้ยาก และมักจะเกิดขึ้นแตกต่างกันไป ตามแต่ละประเทศ ตามแต่ละภูมิภาค ซึ่งหากใครที่ได้มีโอกาสเดินทางไปยังต่างประเทศบ่อยๆ อาจเคยได้เห็นหรือเข้าไปสัมผัสกับพิธีกรรมความเชื่อบางอย่างของคนท้องถิ่นนั้นๆ และนี่คือ เจ็ด พิธีกรรมความเชื่อแปลกๆ เกี่ยวกับการกินจากทั่วโลก หนึ่ง มื้อค่ำ เค เอฟ ซี ในคืนคริสต์มาสในประเทศญี่ปุ่น ตามวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวญี่ปุ่นไม่เคยมีการฉลองคริสต์มาสมาก่อน จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ทาง เค เอฟ ซี ญี่ปุ่นได้เล็งเห็นโอกาสที่จะโปรโมทไก่ทอดของตัวเองให้เป็นมื้ออาหารค่ำในคืนคริสต์มาส และนั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดไก่ทอดเซตพิเศษให้กับลูกค้า ที่มีทั้งไก่ทอดแบบเซตครอบครัว ขนมเค้กและไวน์ ซึ่งต่อมามีการคาดการณ์ว่ามีชาวญี่ปุ่นกว่า สามจุดห้า ล้านครอบครัว ที่สั่งไก่ทอด เค เอฟ ซี มาฉลองกันในคืนวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปี และการสั่งไก่ทอดชุดพิเศษที่รวมเค้กกับไวน์นี้ จำเป็นต้องสั่งล่วงหน้านานนับสัปดาห์ ส่วนใครที่อยากซื้อหน้าร้านอาจต้องเข้าคิวนานหลายชั่วโมงเลยทีเดียว สอง อาหารมื้อสุดท้ายในประเทศอินโดนีเซีย ในภูมิภาคสุลาเวสีของอินโดนีเซีย เมื่อมีสมาชิกของชนเผ่าโทราจาต้องจากโลกนี้ไป พวกเขาไม่ได้ถูกฝังหรือถูกเผาทันที ในความเป็นจริงแล้ว ร่างไร้วิญญาณจะถูกเก็บรักษาเอาไว้ในบ้านนานหลายสัปดาห์ หลายเดือน หรือบางเคสก็หลายปี รวมถึงการพาไปนั่งที่โต๊ะอาหาร และมีการนำอาหารมาให้รับประทานสี่มื้อต่อวัน ประเพณีนี้เกิดขึ้นมาในสมัยศตวรรษที่ เก้า และยังดำเนินอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ สาม ดื่มโลหิตวัวในประเทศเคนยา การดื่มโลหิตวัว เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมที่มีที่มาคลุมเครือ แต่เชื่อว่าผู้คนในอดีตที่ต้องเดินทางไกลข้ามทะเลทราย จำเป็นต้องหาแหล่งน้ำสำรองเพื่อดื่มดับกระหาย ในกรณีที่น้ำเปล่าของพวกเขาหมดลง ซึ่งการหาแหล่งน้ำอื่นๆ ท่ามกลางทะเลทรายที่กว้างใหญ่ถือเป็นเรื่องที่แทบเป็นไปไม่ได้เลย ถึงแม้วิธีนี้จะดูโหดร้ายทารุณ แต่มันกลายเป็นทางออกที่ดีที่สุดที่จะทำให้พวกเขารอดชีวิตได้ ส่วนพิธีกรรมในปัจจุบัน บรรดานักรบของชนเผ่ามาไซยังคงทำพิธีกรรมนี้อยู่ การดื่มอาจมีการนำไปผสมกับนมหรือต่อมาจากเส้นเลือดของวัวโดยตรง ส่วนวัวก็จะไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าการเจาะเลือดออกมา ยกเว้นแต่จะมีการทำพิธีกรรมใหญ่อื่นๆ นอกจากนั้น ชาวมาไซยังมองว่าโลหิตวัวเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เด็กที่กำลังโตหรือสตรีที่กำลังตั้งครรภ์จะได้รับโลหิตวัวสดๆมาดื่มทุกวันอีกด้วย สี่ การกลิ้งชีสในประเทศอังกฤษ เป็นที่ทราบกันดีว่าชาวอังกฤษนั้นชอบรับประทานชีส จนถึงกับมีการเฉลิมฉลองด้วยการนำชีสมาทำเป็นวงล้อที่มีน้ำหนักกว่า แปด ปอนด์ ให้กลิ้งลงมาจากเนินเขา แล้วก็ปล่อยให้ผู้คนจำนวนมากวิ่งไล่ชีสก้อนนั้นลงมา พิธีกรรมนี้เชื่อว่ามีต้นกำเนิดมาจากพวกนอกรีตในสมัยก่อน จากชาวบ้านในหมู่บ้านบร็อกเวิร์ธและกลูเคสเตอร์เชียร์ ความสนุกมันอยู่ที่ชีสเพียงชิ้นเดียวจะถูกกลิ้งลงมาจากเนินเขา ผู้คนจำนวนมากจะต้องวิ่งลงเนินมาเพื่อแย่งชีสเพียงชิ้นเดียว แน่นอนว่าทุกคนต่างล้มกลิ้งล้มหงายลงมาจากเนินเขา และมีผู้เดียวเท่านั้นที่จะได้รับชีสกลับบ้านไป แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือความภาคภูมิใจที่ได้ชนะในพิธีกรรมแปลกๆนี้ ห้า ปาร์ตี้เห็ดเมาในไซบีเรียประเทศรัสเซีย ด้วยสภาพของอากาศที่หนาวจัดและประเทศที่แห้งแล้ง ทางตะวันออกเฉียงเหนือของรัสเซีย ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในแถบนี้จึงไม่ได้มีกิจกรรมให้ทำมากสักเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตามชาวคอยักษ์ที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคนี้ก็ได้คิดค้นพิธีกรรมสนุกสนานขึ้นมา โดยใช้ตัวช่วยก็คือเห็ดเมา ตั้งแต่สมัยโบราณ ชาวคอยักษ์จะมารวมตัวจัดปาร์ตี้กันในตอนกลางคืน และสิ่งที่พวกเขาทำก็คือปาร์ตี้กินเห็ดเมา ที่ทำให้ทุกคนต่างสลบไหลแล้วก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับรู้สึกหวาดหวั่น แต่หลังจากไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ชาวคอยักษ์จะดีถึงขีดสุดโดยมีพลังทำสิ่งต่างๆ ด้วยความสนุกสนานครื้นเครง และถ้าทุกอย่างดูจะเละเทะเกินเลยไป พวกเขาจะล้างเห็ดกับปัสสาวะตัวเองในแก้ว เพื่อทำให้ปาร์ตี้ดำเนินต่อไปได้ หก สาดไวน์ในประเทศสเปน มีพิธีกรรมเกี่ยวกับอาหารแปลกๆมากมายในสเปน และหนึ่งในนั้นก็คือเทศกาลสาดไวน์เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวันซานเปโดร ซึ่งในเทศกาลดังกล่าว ผู้คนจะออกมาร้องเพลง เต้นรำ และดื่มไวน์ แต่ไม่ใช่แค่ดื่ม เพราะพวกเขาก็นำไวน์มาสาดใส่กันเหมือนกับการสาดน้ำเล่นสงกรานต์ในบ้านเรา ประเพณีสาดไวน์นี้เริ่มต้นมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสาม เมื่อชาวเมืองฮาโร ได้ทำการตีเส้นแบ่งเขตระหว่างเมืองตนเองกับเมืองข้างเคียงอย่างชัดเจน เส้นดังกล่าวต้องถูกทำขึ้นใหม่ทุกๆปีเพื่อรักษาตำแหน่งเดิมของมัน มิฉะนั้นไม่เมืองใดก็เมืองหนึ่งอาจถูกกินพื้นที่เป็นของอีกเมืองได้ กาลเวลาผ่านไป สี่ร้อย ปี เส้นดังกล่าวได้พังหายไป และชาวเมืองต่างก็นำไวน์มาสาดใส่กันจนกลายเป็นสงครามไวน์ในที่สุด เจ็ด เทศกาลกินเจในประเทศไทย เชื่อว่าคนไทยคงคุ้นเคยกับเทศกาลกินเจกันเป็นอย่างดี สำหรับชาวต่างชาติ อาจหลงเข้าใจผิดถ้าฟังแค่ชื่อ เพราะหลงคิดว่าเป็นเทศกาลที่รับประทานแต่อาหารมังสวิรัติ แต่หากเป็นเทศกาลกินเจในจังหวัดภูเก็ต มันจะแตกต่างออกไปจากชื่ออย่างสิ้นเชิง เทศกาลกินเจในภูเก็ต มีต้นกำเนิดมาจากประเพณีของลัทธิเต๋าที่ชาวจีนที่เรียกว่าเจียฉ่าย โดยจัดขึ้นเป็นเวลา เก้า วัน โดยจะมีการเดินขบวนแสดงอภินิหารของม้าทรงจำนวนมาก ด้วยการนำของมีคม เหล็กแหลมแทงเข้าร่างกายของตนเอง โดยมีการอ้างว่าม้าทรงเหล่านี้ไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดใดๆทั้งสิ้น